ครับ และที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการจัดสร้างองค์พระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็มีมติขยายเวลานะครับ การก่อสร้างออกไปจนฮอดวันที่ 15 ตุลาคมนี้ครับ ที่ห้องประชุมผาเสวยศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นายสนั่น พกอักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระเมธีวัชราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการประชุมคณะกรรมการจัดสร้างองค์ประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์ เทื่อที่ 1 ปี 2568 โดยมีรองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนส่วนราชการ ข้าราชการ และก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงผู้แทนโรงหล่อพระพรชัยพุทธศิลป์เข้าร่วมประชุม โดยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ได้มีการเฮ็ดสัญญาจ้างโรงหล่อพระพรชัยพุทธศิลป์ เป็นผู้รับจ้างการเฮ็ดก่อสร้างองค์พระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ พุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ตามสัญญาจ้างเลขที่ 1/2566 ลงวันที่ 22 สิงหาคม 2566 งบประมาณค่าก่อสร้างนะครับ 11,367,000 สัญญาเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 2566 และก็สิ้นสุดสัญญาในวันที่ 15 สิงหาคม 2567 รวมระยะเวลาการก่อสร้าง 360 มื้อ แต่เนื่องจากนะครับการก่อสร้างเนี่ยบ่เป็นไปตามสัญญาจ้าง จึงได้มีการขอขยายเวลาออกไปจนฮอดวันที่ 31 มีนาคม 2568 แต่การก่อสร้างกะยังบ่แล้วเสร็จตามสัญญา มีผลงานนะครับการก่อสร้างได้เพียงร้อยละ 65 เท่านั้น ที่ประชุมจึงได้มีมติเห็นชอบให้มีการขยายขอนะครับ ขยายเวลาการก่อสร้างออกไปอีกจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2568 ครับ